นะครับก็มาร่วมบุญนะครับมาร่วมบุญครับ ขออนุโมทนาขออนุโมทนาสาธุนะครับวันนี้กรรมการชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยองของเรา นะครับ ซึ่งเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์วันนี้มาร่วมบุญมาร่วมในการถวายผ้ากฐินพระราชทานในวันนี้นะครับ การ ถวายผ้ากฐินพระราชทานของวัดลุ่มพระอารามหลวงวันนี้นะครับก็เป็นชาวระยองของเราที่มาถวายนะครับพี่น้องสาธุชนทุกท่านนะครับถ้ายังไม่ได้ทำบุญใหญ่กฐินนะครับมา มาร่วมกับชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยององค์กรสาธารณประโยชน์นะครับและเดี๋ยวเราจะได้ จะได้นำไป นำไปถวายร่วม ในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานท่านเจ้าคุณพระโบราณพิทักษ์นะครับเจ้าวาดวัดลุ่มพระอารามหลวงนะครับ ท่าน ท่านก็ปลื้มอกปลื้มใจมากนะครับ อ๋อวันนี้วันนี้วัดเยอะจ้ะ เจ็ดร้อยยี่สิบบาทขออนุโมทนาสาธุขออนุโมทนาสาธุกับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับสำริดนะครับเมื่อก่อนเนี่ยงานปีใหม่เนี่ยนะครับงานปีใหม่เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดสำริดก็จะต้องไปตั้งร้าน ต้องไปตั้งร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็นประจำนะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นนะครับเราเราไปงานปีใหม่ก็จะไป อ่า อ่าพี่ชมเดือน อ่าจารุวัน <laughs> จากกศนมาร่วมทำบุญกันทำบุญใหญ่ประจำปีแม้ไม่เจอตั้งนานที่ดูสมบูรณ์มากเลยนะโดยเฉพาะจารุวันเนี่ย <laughs> เอาท่านที่ยังพี่น้องสาธุชนชาวระยอง ที่ยังไม่ได้ร่วมบุญใหญ่นะครับรีบมาทำซะยังมีเวลาอีกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ถ้าหากไม่มาทำตอนนี้จะจะเสียโอกาสวันนี้จะไม่ได้ทำบุญใหญ่นะครับปีนี้ไม่ได้ทำบุญใหญ่ กฐินพระราชทานในจังหวัดระยองนั้นมีเพียง มีเพียงสองวัดเท่านั้นแล้วก็เหลืออีกวัดเดียวคือวันนี้วัดลุ่มพระอารามหลวงนะครับที่ที่ท่านจะได้มาร่วมบุญใหญ่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อย่าอย่า อย่าเสียโอกาสนะครับที่จะได้ร่วมบุญใหญ่ต่อผ้ากฐินพระราชทานนะครับ ที่จะ ถวายผ้าพระกฐินในเวลา ประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบนาฬิกานะครับท่านที่พี่น้องสาธุชนที่มาแล้วยังไม่ได้ร่วมบุญนะครับ ยังไม่ได้ร่วมบุญวันนี้รองประธานและที่ปรึกษาอาจารย์ทวี และก็อาจารย์สมควรนั้นนะครับก็มานั่งเป็นประธานอยู่แล้วนะครับมานั่งเป็นประธานอยู่แล้ว พวกเรานะครับสมาชิก ชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยององค์กรสาธารณประโยชน์นะครับก็มาช่วยกันเราทำกันเป็นประจำทุกปีร่วมกับวัดลุ่มพระอาราม โรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มนะครับที่จะมา ร่วมบุญบุญใหญ่นะครับวันนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับเพราะว่าการถวายผ้ากฐินพระราชทานนั้น จังหวัดระยองนั้น อ้าวขออนุโมทนากับอาจารย์ชมเดือนเต้านาคนะครับสมาชิกชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยองของเราด้วยนะครับทำบุญใหญ่ ถวายผ้าพระกฐินวัดลุ่มพระอารามหลวงหนึ่งพันบาทนะครับท่านที่ยังไม่ได้ทำบุญทำบุญใหญ่นะขอเรียนเชิญ มาร่วมกับชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยององค์กรสาธารณประโยชน์นะครับมาร่วมบุญมาได้เลยนะครับที่อยู่ ที่อยู่ที่ซุ้มอาหารเนี่ยนะครับยังไม่ได้ร่วมบุญขอให้รีบมาร่วมบุญเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับที่เราจะได้ร่วมบุญกันนะครับ ครับวันนี้นะครับก็ เทวดาท่านก็ กรุณาพวกพวกการทำบุญใหญ่ด้วยนะครับตอนนี้ก็ อ่าก็เรียกว่าหยุด ฝนก็จะหยุดละนะครับหยุดเลยนะครับช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่มาแล้วยังไม่ได้ร่วมบุญใหญ่ ถวายผ้ากฐินพระราชทานนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับมาร่วมกันนะครับทั้งของ โรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มนะครับแล้วก็ ชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยององค์กรสาธารณประโยชน์นะครับเรามาร่วมทำบุญใหญ่กันนะครับทุ่มกฐินกันเลยอ้าวคุณหน่อย <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ <laughs> ทำบุญแล้วสุขภาพแข็งแรงขอบคุณขอบคุณ <laughs> ขอบคุณมาก ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับอีกประมาณไม่ประมาณตอนนี้อีกประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงแล้วนะครับที่จะมีพิธีถวายผ้ากฐินในพระอุโบสถ วัดลุ่มพระอารามหลวงนะครับก็มา ร่วมทำบุญนะครับทำบุญใหญ่นะครับถ้าหากว่า ท่านมัวแต่ชักช้าอยู่นะครับจะไม่ทันนะครับว่ามีเหลืออีกคนเดียวเท่านั้นอาโนนิด วันนี้ชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยององค์กรสาธารณประโยชน์ของเราก็มากันเยอะเลยนะครับมาช่วยกัน ก็มีคุณพรวิภา มหัตถานนท์นะครับร่วมทำบุญมาสองร้อยบาทคุณปัทมามหัตถานนท์สองร้อยบาทแล้วก็คุณชาญสิงห์ ทำบุญ กฐินพระราชทาน สองพัน บาทขออนุโมทนาสาธุครับขออนุโมทนาขอให้มีแต่ความเจริญ
วยาวัจกร ขอมีโอกาสต้อนรับสายบุญสายทานศรัทธาพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่ได้พร้อมใจกันเดินทางมายังวัดลุ่มพระอารามหลวงเพื่อร่วมประกอบพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในวันนี้ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐิน ให้แก่ ท่านทันตแพทย์ไพโรจน์ท่านดรจารุณีตันติเวชวุฒิกุล ผู้บริหารโรงแรมหาดแสงจันทร์รีสอร์ทและบริษัทสุเทพมอเตอร์โชว์หนึ่งเก้าเก้าสามจำกัด ให้น้อมนำมาถวายแด่พระสงฆ์จำพรรษาครบถ้วนต่อหน้าการณวัดลุ่มพระอารามหลวงแห่งนี้ครับ
โอ้ยิ้มขอบคุณค่ะ มารับแล้ว มาแล้ว อ้าวมาแล้ว แอบมองแอบมองสาวนางงามหนู
บุพเทวาสาธุการประสานกัน วัด ครั้งต่อ ปี
การ ขอนำเรียนในช่วงของกำหนดการนะครับเมื่อประธานในพิธีนะฮะโดยท่านทันตแพทย์ไพโรจน์และดรจารุณี ตันติเวชวุฒิกุลนะฮะมาถึงดนตรีวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนระยองวิทยาคมขอบคุณท่านผู้จัดการนะฮะผอ.ประบุญชูประเสริฐนะครับพร้อมทั้งคุณครูนักเรียน นะได้มาร่วมนะครับในการบรรเลงเพลงสำคัญวันนี้
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศร ราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐกอบด้วยพระราชศรัทธาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้บริษัทสุเทพมอเตอร์เซลล์หนึ่งเก้าเก้าสามจำกัด โรงแรมหาดแสงจันทร์รีสอร์ทนำโดย ทันตแพทย์ไพโรจน์และดร.จารุณีตันติเวชวุฒิกุลพร้อมด้วยญาติมิตรนำมาถวายแด่พระสงฆ์ซึ่งจำพรรษาการท่าน การท่วนไตรมาสในอาวาสวิหารนี้ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าพระกฐินทานนี้กระทำกฐินอัฐการธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเทอญ
ในการนี้ผม ในทุนบุญรอดประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดระยอง รับมอบหมายจากท่านประธานพิธี นะครับ ให้เกียรติในการประกาศยอดเงินเป็นปัจจัยบูชาวันนี้ ขออนุญาตได้ประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ในเวลาบุญสำคัญในวันนี้ครับ ถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระวรานุพิทักษ์ผู้ศึกษาจังหวัดระยองเจ้าอาวาสวัดลุ่มพระอารามหลวง ที่สงฆ์ทุกรูป ข้าประธานพิธีคณะผู้มีเกียรติผู้ร่วมพิธีผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่เคารพ ในการนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน ให้ทันตแพทย์ไพโรจน์ดร.จารุณีตันติเวชวุฒิกุล ของบริษัทสุเทพมอเตอร์เซลหนึ่งเก้าเก้าสามจำกัด ในนามของทางหาดแสงจันทร์รีสอร์ท นำมาถวายพระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาสณพระรามนี้ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จึงขอภาวนาจตุปัจจัยถวายพระราชกุศลมีรายการดังต่อไปนี้ ถวายบำรุงและบูรณะพระอารามเป็นเงิน หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท ถวายพระคุณท่านองค์ครองเป็นเงิน สองพัน บาท ถวายพระผู้สวดสองรูปรูปละ หนึ่งพัน บาทเป็นเงิน สองพัน บาท ถวายพระอัฐ พระภิกษุยี่สิบแปดรูปรูปละ หนึ่งพัน บาทเป็นเงิน สองหมื่นแปดพัน บาท ถวายพระภิกษุเจริญพระพุทธมนต์สิบรูปเป็นเงิน ห้าพันห้าร้อย บาท มอบทุนการศึกษาโรง เรียนเทศบาลนครระยองหกโรงเรียนเป็นเงิน หกหมื่น บาท มอบทุนการศึกษาโรงเรียนระยองวิทยาคมเป็นเงิน ห้าหมื่น บาทมอบทุนการศึกษาคลินิกอบอุ่นเทศบาลนครระยองเป็นเงิน ห้าหมื่น บาท มอบทุน มูลนิธิอุทยานการเรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดระยองเป็นเงิน ห้าหมื่น บาท มอบทุนชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดระยองเป็นเงิน ห้าหมื่น บาท เครื่องบริวารกฐินเป็นเงิน สองหมื่น บาท ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคสมทบเป็นเงิน สี่แสน บาท รวมเป็นเงินยอดในขณะนี้ ขอแจ้งนะครับเป็นยอดในขณะนี้อาจจะมีเพิ่มมาก็เพิ่มมาอีกส่วนหนึ่งครับ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นในขณะนี้ สองล้านเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท จึงประกาศเพื่อพระภิกษุสงฆ์ทั้งปวงอุบาสกอุบาสิกาและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านได้โปรดทราบและ โมทนาบุญร่วมกันโอกาสนี้ผมจะเป็นดำเนินเสกวาจาว่าสาธุสามครั้งพร้อมๆกันครับสาธุ สาธุ สาธุ
ในวันนี้ครับการทอดกฐินนั้นเป็นประเพณีที่สำคัญของพุทธศาสนิกชนอย่างหนึ่งนิยมทำกันตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือน ไปจนถึงกลางเดือนสิบสอง งานบุญกฐินนั้นถือว่าเป็นมหาบุญบุญอันยิ่งใหญ่ครับเพราะด้วยจำกัดการด้วยเวลาอันจำกัดการที่ผมได้ ประชาสัมพันธ์หรือนำบทกลอนขึ้นไว้เบื้องต้น คำว่ากฐินนั้นแปลว่าไม้สะดึง หรือคือกรอบไม้ชนิดหนึ่งสำหรับขึงให้ตึงสะดวกแก่การเย็บในสมัยโบราณนั้นการเย็บผ้าต้องเอาไม้สะดึงมาขึงผ้าให้ตึงเสียก่อน แล้วจึงเย็บเพราะช่วงเพราะช่างไม่มีความชำนาญการประกอบทั้งในอดีตกาลหรือพุทธกาลนั้นนะครับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนั้นไม่ทันสมัยเหมือนปัจจุบันไม่มีเครื่องจักรนะครับอำนวยความสะดวกเหมือนเช่นปัจจุบันดังนั้นจึงจะต้องใช้ไม้สะดึงขึงผ้าให้ตึงแล้วจึงดำเนินการเย็บ การประกอบพิธี นะครับในอดีตนั้นจะทำจีวรในสมัยโบราณนะครับจะเป็นผ้ากฐิน หรือแม้แต่จีวรธรรมดาที่ไม่ใช่ผ้ากฐินนะครับในอดีตกาลหรือพุทธกาลนั้น นะครับ ถือว่าเป็นงานเอกเริกทีเดียวนะครับโดยในตำนานกล่าวไว้ว่าการเย็บจีวรนั้นพระเถรานุเถระตามช่วยกัน อันเป็นต้นว่าพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะพระมหากัสสปะซึ่งเป็นสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธผู้มีพระภาคเจ้าแม้กระทั่งสมเด็จพระบรมองค์พระศาสดานะครับของเราก็เช่นเดียวกันครับ ก็เสด็จลงมาช่วยภิกษุสามเณรอื่นๆที่ช่วยขวนขวายในการเย็บจีวร
ยกมือสาธุกันหน่อย สาธุ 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 ไม่สดไม่สดจากวัดท่าแลน
ก็ เชิญต้นกฐิน นะเสวยทานนะ ท่านรอง